มาครับ สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวเรามาคุยถึงเกมกลางสัปดาห์นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วบอก โอ้โห คู่บิ๊กแมตช์เยอะด้วยนะสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ แล้วก็ที่จริงเนี่ยมันจะมีคู่บิ๊กแมตช์สองคู่นะครับที่เตะวันและเวลาเดียวกันเลย นั่นก็คือลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดเจอกันนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งคือบาเยิร์นมิวนิกเจอกับทางด้านของเปแอสเชนะครับ ก็อีกคู่หนึ่งเขาน่าจะเตะบ้านปารีสนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าเราขออนุญาตนะครับยกมาพูดถึงคู่ที่ต้องบอกว่าตามดูทุกปี เพราะเจอกันทุกปีนะครับสำหรับหงแดงลิเวอร์พูล
เจอกันบ่อยนึกว่าเตะลีกเดียวกัน
ใช่นะครับ ก็แมตช์นี้นะครับก็เป็นการมาเจอกันของสองทีมใหญ่นะครับแห่งเกาะอังกฤษและก็เกาะสเปนนะฮะจะเรียกว่าเป็นเกาะสเปนก็ไม่ได้ด้วยนะ <laughs> ก็สถานการณ์ของทั้งคู่นะครับเรอัลมาดริดเนี่ยพวกเขามีเก้าแต้มเต็มนะครับหลังจากที่เตะไปสามนัดนะครับก็ฟอร์มในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในมาตรฐานก็คือเก็บแต้มมารวดเลยนะครับส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยมีชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับเกมที่แพ้ก็คือแพ้ให้กับกาลาตาซารายไปนะมีหกแต้มทั้งสองทีมเนี่ยก็ใช้คำว่ายังคงมีลุ้นติดท็อปแปดแหละเพราะว่ายังไม่ได้แบบผิดพลาดอะไรใหญ่โตมโหฬารนะครับก็โดยรวมเนี่ยแมตช์นี้ผมว่าน่าดูมากๆนะอ่ะเรามาเริ่มกันที่อัปเดตสถานการณ์ของนักเตะทั้งสองทีมกันก่อนละกันนะครับต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยอัดก่อนที่จะมีบทสัมภาษณ์ของกุนซือทั้งคู่นะแล้วก็ที่จริงเนี่ยลิเวอร์พูลก็เพิ่งเตะจบไปในช่วงคืนคาบเกี่ยวตีสามวันอาทิตย์อ่ะเออผมว่า
เจอตันอืม
ใช่อาจจะต้องรออาร์เนสล็อตมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับก็นักเตะที่มีรายชื่อจาก WhoScored นะครับอเล็กซานเดอร์อีซากนะครับรานกาเฟนแบกเจเรมี่ฟิมปงนะครับบาเซติกทางด้านของอลิสันเบเกอร์นะครับหมดสิทธิ์ในการลงเล่นในแมตช์นี้นะครับก็อาจจะต้องลุ้นว่าจะได้ใครกลับมาหรือเปล่านะส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยก็ไม่มีทางด้านของแดนนี่คาวาคาวนะครับกับทางด้านของอันโตนิโอลูดิเกอร์นะฮะก็นี่คือสองกำลังสำคัญเหมือนกันนะสำหรับทางด้านฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับก่อนที่จะมาพูดถึงสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยโอเคพวกเราเนี่ยมีโอกาสได้ติดตามอยู่แล้วแหละดูในลีกอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องข้อมูลข้อมูลก็อาจจะมีมากกว่าฝั่งทางด้านของเรอัลมาดริดหน่อยนะเพราะฉะนั้นแฟนๆราชันชุดขาวเนี่ยอยากจะเสริมหรือเพิ่มเติมตรงไหนแบบเอ้ยตอนนี้มันเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้มันมีไอ้นี่เข้ามานะก็คอมเมนต์เข้ามา <laughs> ได้เลยนะฮะอ่ะเริ่มจากสิบเอ็ดตัวจริงของฝั่งเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลก่อนละกันนะครับผู้รักษาประตูนะครับจะออกสตาร์ทด้วยทางด้านของมามาดัชวิลลี่นะครับแนวรับก็มีโรเบอร์สันฟานไดโกนาเต้แล้วก็คอนเนอร์แบดลี่นะครับคู่กลางเป็นโดมินิกโซบอสไลจับคู่กับเคอร์ติสโจนนะครับแนวรุกมีกักโปฟลอเรนเวียสนะครับโมเมซาร่าแล้วก็ทางด้านของฮูโกเอกิติเก้นะครับออกสตาร์ทในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะฮะ
ส่วนฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยมาระบบ สี่ สาม สาม นะผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นทางด้านของทีโบกูตัวนะส่วนสี่แนวรับเนี่ยคาเรลัสอาเซนซิโอมิลิเตาแล้วก็วาเวเดส่วนสามแดนกลางเนี่ยเป็นเบอร์ลิงแฮมชัวเมนี่แล้วก็กูแลส่วนสามตัวรุกไปทางด้านของบาฮิมดีอาร์ตเอ็มบัปเป้แล้วก็ทางด้านของวินิซิอุส
ก็เอาเท่าที่เราดูนะครับคือเรอัลมาดริดเนี่ยพวกผมคง confirm อะไรไม่ค่อยได้นะสำหรับสิบเอ็ดตัวจริง
ดูไม่ไม่ไม่ค่อยได้ดูด้วย
ใช่นะก็จะได้มีโอกาสดูเนี่ยก็ใน นี่แหละในศึกยูฟ่าแต่ว่าก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ดูนั่นก็คือศึกเอลกลาซิโก้นั่นแหละที่ได้ดูในในลีกของฝั่งสเปนนะครับส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยผมบอกเลยนะว่าพอมันมาเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมว่าเวียสอะด้วยด้วยจังหวะของฟุตบอลมันไม่ได้เป็นฟุตบอลในอังกฤษอะผมว่าเขาน่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นถ้าเทียบ
<chuckles> โอ้โฮอย่างเดือด อาจจะดีขึ้นอืม
อืมผมได้ดูลิเวอร์พูลเตะนัดที่แล้วผมรู้สึกว่าเวียตเล่นได้ง่ายกว่าตอนเล่นในอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับส่วนสถิติในการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับก็หกนัดหลังสุดนะครับต้องยอมรับแหละว่าเป็นฝั่งของราชันชุดขาวนะครับทำผลงานได้ดีกว่าชนะไปสี่เกมจากหกเกมนะครับลิเวอร์พูลชนะได้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นและก็เสมอกันอีกหนึ่งเกมนะครับแต่เกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะมาดริดไปได้เนี่ยก็เนี่ยแหละครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เปิดแอนฟิลด์เอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะฮะก็เพิ่งล่าสุดนี่แหละที่เพิ่งเจอกันไปนะครับฟอร์มการเล่นกันสักหน่อยนะครับลิเวอร์พูลก็ยังคงอยู่ในช่วงที่สถานการณ์ยังคงไม่ดีนะครับยังไม่สามารถหาชัยชนะแบบต่อเนื่องได้นะฮะยกแค่หกนัดหลังสุดเนี่ยชนะได้แค่สองนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมเลยนะครับนัดล่าสุดยังดีหน่อยที่เรียกความมั่นใจมาได้นะครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าที่กำลังฟอร์มร้อนแรงเหมือนกันนะวิลล่า
อืม
ไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะฮะก็ต้องยอมรับแหละว่าณชั่วโมงนี้เนี่ยผมว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนที่ผมได้คุยกับเพื่อนผมนะมองกันไปแบบแมตช์ต่อแมตช์ต้องดูเลยอะแมตช์ต่อแมตช์อะสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะช่วงเนี้ยคือตอนแรกเหมือนจะเจอจุดเปลี่ยนและโหไปถล่มแฟรงก์เฟิร์ตมาเวียสมีส่วนร่วมอะไรพวกกลับมาในลีกอ้าวอาการออก
แพ้เฉยเลยอืม
ใช่นะครับแล้วก็คราวนี้มาเรียกความมั่นใจก่อนเจอกับเรอัลมาดริดได้เนี่ยผมว่าก็เป็นโมเมนตัมเออที่สำคัญเหมือนกันนะและจะสานรอยต่อเนื่องได้หรือเปล่าเพราะลิเวอร์พูลเองนะครับมีอีกหนึ่งแมตช์สำคัญรออยู่นะครับนั่นก็คือเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้
เป็นเรื่องที่ดี หนักๆทั้งนั้นอืม
ใช่ไปเยือนเอติฮัดด้วยนะครับงานยากแน่นอนเลยนะสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงนี้นะครับส่วนฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับหกนัดหลังสุดนี่ชนะรวดเลยนะครับชัยชนะสำคัญเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าอยู่ในโมเมนตัมที่ดีขึ้นหนึ่งแหละมันต่อเนื่องกันนะครับเอาชนะยูเว่ได้นะเปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนาได้อีกนะครับแล้วก็ล่าสุดคือถล่มวาเลนเซียไป สี่ศูนย์ นะฟอร์มช่วงนี้ก็ใช้คำว่าหยุดไม่อยู่แล้วกัน
ร้อนแรงอืม
เออนะครับอาจจะมีปัญหาดราม่าตัวลงตัวลุกหน่อยแต่ว่าผมว่าอลอนโซ่เนี่ยเขาเขาเคลียร์ได้อะเออผมว่าเขาเคลียร์ได้นะครับอ่ะคิดว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้าง
<chuckles> เอาอยู่ ผมว่าเอาอยู่อืม ก็โดยส่วนตัวคิดว่าเกมเนี่ยน่าจะเป็นลิเวอร์พูลอะเล่นตามเกมไปก่อน แล้วมาดริดเองอะพอมาเล่นนอกบ้านเจอลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ด้วย
อืม
ผมคิดว่าคงไม่ผลีผลามบุกมากอะ และคงเล่นตามจังหวะเกมไป
อืม
ซึ่งส่วนตัวคิดว่าเกมนี้อาจจะตึง ๆ และอาจจะแบบมีถึงขั้นน่าเบื่อได้นะ ผมคิดว่าอาจจะจบเสมอโอกาสสูงเลย
อืม
ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเจ๊ากัน ศูนย์ศูนย์ ด้วยซ้ำ
อ่าคือผมอะคิดว่าเนื่องด้วยตอนนี้สภาพลิเวอร์พูลมันไม่ได้เป็นเรื่องปกติมันมันไม่ได้อยู่ในช่วงความมั่นใจดีเดย์อะไรนะครับแล้วมาเยือนแอนฟิลด์ด้วยเนี่ยผมว่ามาดริดเองเนี่ยมันขึ้นชื่อลือชองอยู่แล้วสำหรับการเล่น counter attack แต่ละตัวเนี่ย
ใช่
มันพร้อมทั้งนั้นนะครับแล้วก็เรื่องความมั่นใจของแนวรุกผม ยังไงก็คงฟันธงด้วยสถิติแนวรุกตอนเนี้ยเรอัลมาดริดมันดูดีกว่าจริงๆนะเออ
โอ้โฮ ช่วงนี้ประธานเป้นี่คือเอาให้หมด
เออนี่แหละคือความน่ากลัวแล้วก็แนวรับของลิเวอร์พูลยังคงมีปัญหาโดยเฉพาะริมเส้น
แบ็กขวาอืม
อืมผมว่าทั้งซ้ายและขวาเลยริมเส้นเนี่ยอื้อหือน่ากลัวเหลือเกินคือถ้าจะโดนเจาะเนี่ยก็อาจจะโดนตรงนี้เนี่ยแหละรวมไปถึงพอโกนาเต้กับฟานไดค์อ่ะไม่มีตัวที่สามารถสับเปลี่ยนหมุนเวียนได้คือโอเคแหละมันจะมีบางนัดที่ลิเวอร์พูลเขาก็สับสับหมุนเวียนไปนะครับอย่างที่ตกรอบไปในช่วงคาราบาวคัพเนี่ยก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนแต่มันก็คือต้องฝืนมาตลอดอะไม่เหมือนซีซั่นที่แล้วที่แบบว่าบางนัดเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเห็นเลยว่าพอเกมนำแล้วช่วงท้ายเกมเนี่ยทางด้านของอาร์เน
<chuckles> ใช่
สล็อตมีการพักตัวจริงพักตัวหลักแต่ว่าซีซั่นนี้แทบจะทำไม่ได้เลยนะโดยผมเป็นห่วงเรื่องความฟิตทั้งฟานไดค์ทั้งโกนาเต้เลยเนี่ยแหละอันเนี้ยที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยคือถ้ามองกันตามเกมณตอนนี้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลคือผมคงมองแทนอาร์เน สล็อตกับแฟนลิเวอร์พูลไม่ได้แต่ถ้ามองในฐานะคนนอกเนี่ยฟอร์มแบบนี้เจอกับเรอัลมาดริดณตอนนี้เนี่ยผมว่าต่อให้เล่นในบ้านแต่ไม่แพ้ไว้ก่อนก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะอาจจะแบบไม่ได้มองถึงว่าจะเอาสามแต้มแต่ถ้ามีจังหวะเนี่ยผมว่าถ้าทำได้ก็ดีแต่อย่างน้อยก็ต้องเล่นแบบระมัดระวังตัวเองไว้ซะหน่อย
<chuckles> รัดกุมไว้ก่อน อืม
ใช่นะครับคือถ้าหนึ่งแต้มกับเรอัลมาดริดเนี่ยโอเคเรอัลมาดริดเขาไม่เสียหายอยู่แล้วแน่นอนแหละมามาเยือนแอนฟิลด์เองเนี่ยผมว่ามาดริดผมไม่รู้ว่าอลอนโซจะจะมาห้าวเป้งขนาดไหนนะแต่ผมรู้สึกว่าก็เล่นตามจังหวะไปอย่างที่ซาบอกแต่ลิเวอร์พูลนั่นแหละถ้าไปเปิดเกมรุกมากเกินจนเกินไปจนเปิดพื้นที่ให้กับแนวรุกเรอัลมาดริดเนี่ยอันนี้แหละผมว่าน่าเป็นห่วง
<chuckles> โอ้โฮอันตรายมาก ๆอืม
ใช่ผมว่าเล่นระมัดระวังตัวสักหน่อยมันก็อาจจะเหมือนที่ซาพูดคือรูปเกมมันอาจจะน่าเบื่อหรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็คงต้องรอติดตามนะครับแต่ผมถ้ามองนะตอนนี้นะผมว่าเรอัลมาดริดอาจจะมาเฉือนชนะว่ะ หนึ่งศูนย์ อ่ะผมให้
อาดู ดูดีกว่าเล็กน้อยอืม
เออผมให้มาดริดเฉือน หนึ่งศูนย์ นะครับอ่ะก็คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับอย่างที่บอกนะแฟนๆเรอัลมาดริดเนี่ยเห็นต่างหรือว่าอยากเพิ่มเติมของพวกเราตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็หากพวกเราผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ